สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะในขณะที่เราอัดคลิปนะคะ5ทุ่มกับ15นาทีแล้วนะคะ อัดคลิปทีไรตอนกลางคืนทุกทีและก็ไม่มีฉากด้านหลังแล้วนะคะ ดอกไม้หรือสลัดอะไรก็ไม่มีแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาบอกว่านะคะทำ YouTube ได้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยทำ YouTube ก็คือได้ทำนั่นเองนะคะ และอันดับที่2ทำ YouTube ต้องทำอะไรนะคะทำ YouTube ต้องทำใจนะคะทำใจยังไงทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆ ทั้งในแง่บวกและแง่ลบนั่นเอง คลิปนี้เราจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าทำ YouTube ได้รายได้เท่าไหร่บอกแบบหมดเปลือกไม่มีกักเลยนะคะ มีทั้งแฟนคลับที่ไม่ได้ทำ YouTube ทั้งแฟนคลับที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คือคนทำ YouTube นั่นเอง คนที่ยังไม่สร้างรายได้ คนที่ยังไม่มีโฆษณาเข้า คนที่ยังไม่ผ่านกฎนั้นเขาอยากรู้ว่าได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่อยู่ กินเงิน YouTube ได้ไหมหมายถึงว่าไม่ต้องทำงานประจำกินได้ไหมนะคะรอเงิน YouTube อย่างเดียวได้ไหม คลิปนี้พี่มีคำตอบนะคะทำ YouTube ถ้าคุณปังถ้าคุณมียอดวิวดีนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นยอดติดตามนี่ไม่ค่อยจะสำคัญนะเราว่าคุณอาจจะมียอดติดตาม 1,000 คนคะที่ YouTube กำหนด หรือคุณมี 2 คน 3,000 คน หรือคุณจะมีเป็นแสนก็ได้นะคะ ยอดติดตามแต่ถ้ายอดวิวของคุณไม่เยอะนะคะ รายได้มันจะมาจากยอดวิวนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีบางคนไม่ติดตามเราแต่เขามาดูให้เรานั่นเองนะคะ แล้วทีนี้มีหลายคนอยากรู้นะคะว่าอุ้ยพี่หน่อยปังแล้ว พี่คะพี่หน่อยเขาได้เท่าไหร่กันไม่กล้าถามเราตรงๆนะคะ อาจจะถามผ่านเพื่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาบอกว่ารายได้จาก YouTube ที่เราเคยได้มานะคะ เพื่อนๆ เอาที่ยอดวิวหลักหมื่นก่อนนะคะ เราได้แค่ยอดหลักหมื่น หลักหลายหลายหมื่นไม่เคยได้ หลักแสนหลักล้านไม่เคยได้นะคะ เราได้ยอดวิวสูงสุดนะคะ คลิปของคำเพงไล่ผัวออกจากบ้านตอนที่เรายังไม่ปังนั้นคลิปนี้เราได้ที่500กว่าวิวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้พอปังขึ้นมานะคะ เราตอนนี้คลิปของคำแพงไล่สามีออกจากบ้านเราจำนวนวิวอยู่ที่ 24,407 วิวนะคะเพื่อนๆ เฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะที่ผ่านมา เราได้แค่ 20 เซนเองนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ แล้วคลิปนี้ตั้งแต่ปล่อยคลิปมาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงณปัจจุบันนี้วันที่เราอัดคลิปนะคะ คลิปของคำแพงไล่ผัวออกจากบ้าน 24,407 วิว เราได้ 20.35 ดอลลาร์นั่นเองนะคะ ก็คือ 20 ดอลลาร์ 35 เซนต์นะคะ คลิปต่อมานะคะ แต่งงานกับสามีขี้เหนียวนะคะ แล้วไม่ให้กินอาหารไทย คลิปนี้เราได้ 23,591 วิวนะคะเพื่อนๆ จนถึงวันที่เราอัดคลิปวันนี้นะคะ ณเดือนนี้ตอนนี้ที่เราอัดคลิปได้ 13 เซนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมว่า 1 ดอลลาร์นั้นมี 100 เซนนะคะ นี่ได้แค่ 13 เซนแล้วเราปล่อยคลิปสามีขี้เหนียวนี่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงณปัจจุบันนี้เราได้ 14.10 ดอลลาร์นะคะก็ให้เพื่อนๆคิดว่า 23,591 วิว ได้ 14.10 ดอลลาร์ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่งงานคลิปต่อไปนะคะ แต่งงานกับผู้ชายสูงอายุทุกถนัด คลิปนี้ได้หลักหมื่นนะคะ 10,000 กับ 551 วิว ได้ 7 ดอลลาร์ 83 เซนต์นะคะเพื่อนๆ แล้วคลิปต่อไปนะคะ เมียฝรั่งสร้างภาพนะคะ เมียฝรั่งสร้างภาพมาดามจอมปลอม อันนี้ก็ได้ 11,260 วิวเราได้ทั้งหมดนะคะ 11 ดอลลาร์กับ 6 เซนต์ค่ะ อันนี้คลิปนี้ก็ปล่อยมาตั้งแต่เดือนมีนา ก็คิดดูว่าตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงณปัจจุบันนี้เราได้ 11.06 นะคะ ก็คือ 11 ดอลลาร์ 6 เซนต์นั่นเองนะคะ อันนี้ต่อไปนะคะ เปลือยชีวิตคนกลางคืน อันนี้หลักพัน ก็คือ 5,067 วิวนะคะ ได้ทั้งหมด 5 ดอลลาร์ 53 เซนต์ค่ะเพื่อนๆปล่อยมาเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง เดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ ก็เกือบจะ 2 เดือนแล้วนะคะ ที่ปล่อยมาก็คือได้ 5 ดอลลาร์กับ 53 เซนต์เพราะฉะนั้นเรามาบอกเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยคือความจริงทั้งหมดเลย เราไปจดรายได้มาที่จากหลังบ้านนะคะ แล้วบางคลิปนะคะที่ได้ 2,000 กว่าวิว อันนี้ก็ได้ 3 ดอลลาร์กว่า บางคลิปได้พันกว่าวิวนะคะ เพื่อนๆก็ 1 ดอลลาร์กว่า เพราะฉะนั้นรายได้จาก YouTube นั้นไม่ได้เยอะอย่างที่คุณคิดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีงานประจำแล้วโฟกัสไปที่งานประจำ เพราะงานประจำที่คุณทำงานทำให้คุณได้เงินเดือนแน่นอน มีรายได้ต่อชั่วโมงแน่นอน คุณได้เงินแน่นอนนั่นเอง แต่ YouTube นั้นให้คุณทำเป็นงานอดิเรกทำเป็น hobby นะคะทำตอนที่เราว่างอย่าไปซีเรียสมากมายนัก แต่ถ้าคุณคิดว่าจะทำ YouTube ให้เป็นรายได้หลัก ถ้าคุณไม่มีงานอะไรทำเลย อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะ ให้เพื่อนๆคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จที่ได้เงินสูงๆเงินเยอะๆนั้นจะอยู่ที่บนยอดพีระมิดนะคะ ให้เราคิดถึงพีระมิดอย่างนี้ฐานพีระมิดเป็นฐานที่ใหญ่ที่สุดนั้นคือไม่ค่อยประสบความสำเร็จคือไม่ค่อยได้ตังค์เยอะ คนที่ได้ตังค์เยอะๆรายได้สูงๆนั้นรายได้สูงๆเขามียอดติดตามเป็นล้าน แล้วยอดวิวเขาหลักหมื่นหลายหมื่น แล้วก็เป็นหลักแสนหลักล้านนั่นเองคือยอดวิวของเขา และเขามีคลิปเยอะด้วยนะคะสำหรับเรานั้นมีคลิปไม่เยอะ แล้วเราไม่ได้ปังทุกคลิปนะคะเพื่อนๆ เราเพิ่งปังมาเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เองปี 2021 ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนกุมภาพันธ์ของเราเนี่ยเราจะได้ยอดรายได้ทั้งหมด 14.98 นะคะ 14 ดอลลาร์ 98 เซนต์ แล้วพอเดือนที่เราได้เงินเยอะที่สุดก็คือเดือนมีนา หลังจากที่ปลายเดือนมีกุมภาเริ่มปัง เดือนมีนาก็เลยเริ่มมีรายได้มาเยอะปล่อยคลิปไปก็มีคนดูมีคนดู เดือนมีนาเราเลยได้ยอดเยอะที่สุดนะคะ เพื่อนๆยอดทั้งเดือนเลย 81 ดอลลาร์กับ 34 เซนต์อันนี้คือยอดของเดือนมีนานะคะ แล้วยอดของเดือนเมษาเราได้ 54.18 เซนต์นะคะเพื่อนๆ เดือนพฤษภาเราได้ 34.39 แล้วเดือนมิถุนายนนะคะที่ผ่านมายอดรายได้ของเราทั้งหมดนะคะที่ไปดูที่ YouTube Studio นะคะ 32.49 แล้วเดือนนี้เดือนกรกฎานะคะ เพื่อนๆ 3 วันแล้ววันที่เราอัดคลิปวันนี้วันที่ 3 3 วันแล้วเราเพิ่งได้ยอด 45 เซนต์ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยไม่ไปดูหน่อยหรอกหน่อยปังแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้เงินเยอะอย่างที่คุณคิด แล้วการที่คุณมาดูเราหนึ่งครั้งก็คือเราได้1วิวจากคุณ ให้เพื่อนๆคิดคำนวณนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ตกคณิตศาสตร์1วิวจะได้กี่เซนคะแทบจะไม่เห็นวิญญาณอะไรเลยด้วยซ้ำขนาดได้ตั้งพันกว่าวิว 2,000 กว่าวิวยังได้แค่3ดอลลาร์กว่า แล้ว1วิวที่คุณมาดูเราอ่ะเราจะได้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะยูทูบเบอร์ด้วยกันอีกว่าไม่ไปดูหน่อยหรอกหน่อยปังแล้วอะไรอย่างนี้ไปไม่ไปดูทั้งที่เคยดูกันไปดูกันมามีแต่เราวิ่งไปดูก่อนด้วยซ้ำนะคะ แล้วคุณก็ไม่กลับมาเลยบางคนกลับมาก็ตาม แต่มาดูคลิปสั้นอย่างนี้โอ้ยมันก็เกินไปนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่พูดถึงเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรายได้นะคะ รายได้ทั้งหมดที่เราบวกนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภา4เดือนเนี้ยถ้าเราบวกรายได้ของเราเองนะคะ เราจะได้ที่ 184.89 นะคะ อันนี้คือยอดที่อยู่ในหลังบ้านใน YouTube Studio แต่รายได้ที่เราได้รับจริงๆจาก YouTube นะคะ จาก Google AdSense หรือ Google Payment นั้นนะคะ ที่เขาโอนเงินมาให้ เราให้เขาโอนมาเป็นเงินสกุลยูโร เราได้ทั้งหมด 156 ยูโรนะคะ เพื่อนๆได้รับไปแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนาแต่ยอดของเดือนมิถุนาเรายังไม่ได้นะคะ ยอดของเดือนมิถุนาเราได้แค่ 32.49 เขายังไม่โอนมา ถ้าเรามียอดรายได้ครบ 70 ยูโรเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะโอนมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในโซนยุโรป ถ้าคุณจะให้เขาโอนเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินยูโรนะคะ ครบ 70 ยูโรเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็จะโอนมา แล้วก็จาก Google Payment แถวนี้ค่ะ แถวประเทศไอร์แลนด์ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมียอดค้างอยู่ใน YouTube Studio คุณยังทำไม่เป็น คุณยังไป Google AdSense ไม่เป็น ไม่ต้องกลัวนะคะ ยอดรายได้ของคุณก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่หายไปไหน ถ้าคุณทำเป็นโอนเป็นปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะรวบยอดมาเลยนะคะ มาให้ทั้งหมด เงินจะไม่หายไปไหนหน่อยไม่เคยกระตือรือร้นไม่เคยเดือดร้อนเรื่องเงินเลยนะคะ กว่าจะทำได้กว่าจะทำเป็นต้องให้แฟนไปดูให้นะคะ ทีนี้ เรามาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ ว่าคลิปที่ได้ยอดหลักร้อยหลักร้อยวิวได้เท่าไหร่อย่างเช่นคลิปล่าสุดฝรั่งตกอับเนี่ยเราได้ 540 วิวนะคะเพื่อนๆได้ 1.40 ดอลลาร์นี่คือรายได้นะคะแล้วก็คลิปที่ไม่ได้เป็นมาดามนะคะไม่ได้เป็นมาดามแล้วก็ไม่ตกอับอันนี้ได้ 422 วิวเราได้ 1.88 นะคะ1ดอลลาร์กับ88เซนต์คลิปรับมรดกนะคะ299 วิวได้ 1.67 นะคะเพื่อนๆดอลลาร์นะคะคลิปลูกกำพร้าอันนี้คือทึ่งมากเลยลูกกำพร้าคลิปก็สั้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้แค่209 วิวอันนี้ได้3ดอลลาร์จุด08ตกใจหมดเลยได้เยอะนะคะ3ดอลลาร์จุด08นี่เยอะมากเลยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ายอดวิวหลักร้อยเนี่ยจะได้เงินดีกว่ายอดวิวหลักพันหลักหมื่นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่สร้างรายได้หรือว่าคุณสร้างรายได้แล้วคุณได้ยอดวิวหลักร้อยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องไปอิจฉาใครนะคะคนนู้นได้ 7,000 8,000 วิวคนนู้นได้ 5,000 คนนี้ได้หลักหมื่นเงินไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะคะอย่างที่หน่อยบอกเนี่ยบอกหมดเปลือกเลยไม่ได้เงินเยอะอย่างที่คิดอย่างที่หน่อยบอกเห็นไหมลูกกำพร้าคลิปลูกกำพร้า209 วิวเองได้ 3.08 ดอลลาร์ได้เยอะกว่าคลิปที่เป็นหลักหลายพันอีกอันนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วทีนี้มาดูคลิปสั้นบ้างนะคะคลิปสั้นของหน่อยที่ปังก็คือหมู3ชั้นผัดพริกแกงใต้นะคะอันนี้ได้ 3,439 วิวเพื่อนๆรู้ไหมว่าได้กี่เซนคะได้51เซนค่ะไม่ถึง1ดอลลาร์ได้51เซน 3,000 กว่าวิวเนี่ยได้51เซนแล้วมาดูคลิปสั้นดอกลิลลี่บ้างนะคะดอกลิลลี่นะคะคลิปสั้น138 วิวได้ 1.08 เพื่อนๆดูว่ามันต่างกันขนาดไหนยอดวิวก็ต่างกันแต่จำนวนเงินยอดวิวน้อยได้เยอะกว่าจะสังเกตได้นะคะแล้วดอกป๊อปปี้นะคะคลิปสั้นดอกป๊อปปี้ของเราได้122 วิวนะคะได้38เซนค่ะแล้วก็คลิปอะไรอีกคลิปน้ำพริกนรกนะคะได้196 วิวได้50เซนค่ะเพื่อนๆจะสังเกตว่าคลิปสั้นนั้นได้เงินดีนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากหยอดกระปุกอยากสะสมเงินอยากสะสมเหรียญอะไรอย่างเงี้ยสะสมด้วยคลิปสั้นก็ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วก็สรุปได้ว่าไม่ว่าคุณจะปังหรือไม่ปังไม่ว่าคุณจะได้คลิปยอดหลักร้อยนะคะอยากหลักร้อยก็ได้เงินเหมือนกันและหลักร้อยบางทีได้เงินเยอะกว่าหลักหลายพันหลายหมื่นอีกนะคะถ้าเปรียบเทียบเป็นสถิติแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยคนอื่นได้ยอดหลายหมื่นคนอื่นได้ยอดหลายพันคลิปเขาปังกันไม่ได้เงินอย่างที่คิดนะคะอย่างที่หน่อยบอกตั้งแต่ทำมาเพิ่งได้156 ยูโรนะคะเพื่อนๆได้ค่าดอกไม้มั้งค่าตัดแว่นไม่ได้ค่าป่วยค่าหน้าโทรมหน้าไรอัดคลิปตอนกลางคืนนี่คือไม่คุ้มหรอกนะคะทำเป็นงานอดิเรกว่างเมื่อไหร่ก็ทำตอนนั้นนะคะอย่างหน่อยนี่เพิ่ง5วันผ่านไปแล้วยังไม่ได้อัดคลิปเลยนี่เพิ่งจะมาอัดนะคะนี่กว่าจะได้ทำกว่าจะได้อัดคลิปเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาบอกรายได้อย่างหมดเปลือกนะคะก็ขอให้ทุกคนทำ YouTube อย่างมีความสุขมีเวลาก็ทำถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์ ที่เป็นเพื่อนของเรามาดูเราเราก็ไปดูกลับก็แค่นั้นเองค่ะทำให้เพื่อนดูจะมียอดวิวเท่าไหร่ก็ได้นะคะไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสกับยอดวิวเงินไม่ได้เยอะอย่างที่คุณคิดนะคะอันนี้บอกหมดเปลือกเลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้สวัสดีค่ะ